สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ครัวคุณหน่าทุกทุกคน <laughs> วันนี้น้อยหน่าจะมาทำ Apple Crumble Muffins ก็เตรียมข้าวของอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้ก็จะมาเตรียมส่วนผสมเซตที่หนึ่งเอาไว้นะคะ คือ <laughs> หนาไม่สามารถที่จะถ่ายคลิปเอาไว้จนจบ ให้ดูจนจบได้เพราะว่าข้อมูลในโทรศัพท์แน่นเอียดมากเลยค่ะ ก็เลยจะแค่มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าวันนี้ได้นาทำ Apple Crumble Muffins เดี๋ยวก็คงจะได้ชมเป็นภาพ ภาพถ่ายอะค่ะเนาะ โอเคค่ะ นี่เดี๋ยวค่อยมารอดูตอนที่ทำเสร็จกันนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงรสชาติจะอร่อยไหม โอเคค่ะ บ๊ายบาย